สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็มาพบกับครูก้อยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเรื่องของการอ่านคำพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง วันนี้ก็จะเป็นคำพื้นฐานที่ขึ้นต้นด้วยกอไก่ ชุดที่สองจำนวนทั้งสิ้น สิบ คำนะคะ ทีนี้เดี๋ยวก่อนอื่นที่เราจะไปเรียนนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนเห็นคำทั้งสิบคำพร้อมกับการอ่านก่อนนะคะว่าแต่ละคำนั้นอ่านออกเสียงว่ายังไง เราไปเริ่มต้นกันเลยค่ะ กะทิ กะละมัง กัด กัน กับ กา ขยายขึ้นมาทางด้านนี้นะคะ กาง กางเกง กาแฟ กาย เอาละค่ะนักเรียนคะ คำทั้งหมดนะคะ เป็นคำที่ขึ้นต้นพยัญชนะ ตัวแรกด้วยกอไก่นะคะทีนี้เราจะไปเรียนดูวิธีการสะกดคำแต่ละคำ เริ่มคำที่หนึ่งกันเลยค่ะ กออะกะ ทออิทิ กะทิ กออะกะ ลออะละ มออะงอมัง คำว่ามังนะคะ ด้านบนนี้คือไม้หันอากาศ มันก็มาจากสระอะนั่นเอง แต่เมื่อสระอะนะคะ มีตัวสะกดมาต่อท้ายเมื่อไรก็ตามนะคะ สระอะก็จะกระโดดขึ้นไปด้านบน กลายเป็นไม้หันอากาศ แต่ก็ยังออกเสียงว่าอะเหมือนกันนะคะ คำนี้ก็จะอ่านว่า กะละมัง เหมือนกันเลยค่ะ คำนี้นะคะ ออกเสียงอะนะคะ แต่มีดอเด็กเข้ามาเป็นตัวสะกดนะคะ สระอะจึงกระโดดขึ้นไปข้างบน กลายเป็นไม้หันอากาศ คำนี้สะกดว่า กออะดอกัด เหมือนกันเลยค่ะคำนี้นะคะนักเรียนคะสระอะก็กระโดดขึ้นไปด้านบนอีกนะคะเพราะมีนอหนูมาเป็นตัวสะกดนะคะ เราก็จะออกเสียงว่ากอ อะนอกัน กับ คำนี้ก็สระอะกระโดดขึ้นไปข้างบนนะคะเป็นไม้หันอากาศนะคะเพราะว่ามีบอใบไม้มาเป็นตัวสะกดนะคะเราสะกดคำนี้ว่า กออะบอกับ คำนี้ง่ายมากเลยเราเคยเจอแล้วนะคะ กอ อากา กออางอกาง กออางอกาง กอเองอเกง กางเกง กออากา ฟอแอแฟ กาแฟ กออายอกาย เอาละค่ะเราจะมาทวนคำที่หนึ่งด้วยกันนะคะคำแรกนะคะนักเรียนอ่านเป็นคำตามคุณครูเลยนะคะ กะทิ กะละมัง กัด กัน กับ กา กาง กางเกง กาแฟ กาย เอาละค่ะ ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไปเร็วๆนะคะ กะทิ กะละมัง กัด กัน กับ กา กาง กางเกง กาแฟ กาย เอาละค่ะนักเรียนทุกคนคะ เก่งมากค่ะ ทีนี้คนไหนที่ยังสะกดไม่ได้นะคะ หรือว่ายังสะกดไม่คล่อง นักเรียนก็ย้อนคลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็ดูซ้ำนะคะ สะกดจนกว่านักเรียนจะสามารถสะกดครบได้ทั้งสิบคำ และหลังจากที่สะกดครบได้ทั้งสิบคำแล้ว ก็ให้คุณแม่นะคะ อัดคลิปวิดีโอการสะกดคำของนักเรียน ส่งมาให้คุณครูนะคะ ในไลน์เพื่อคุณครูจะได้ประเมินให้คะแนนนักเรียนเป็นรายบุคคลต่อไปค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ครูก้อยก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ในเรื่องของการอ่านคำพื้นฐานที่ขึ้นต้นด้วยกอไก่ชุดที่สองจำนวนสิบคำ ไว้เราพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ